بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญ จากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงประสบแด่บรรดาพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอต้อนรับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ที่ร่วมรับฟังวิทยุเสียงอิสลาม เข้าสู่รายการวจนะแห่งความเที่ยงธรรม เป็นรายการที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากหนังสือ มะอาลิมุซซุนนะห์อันนะบะวียะห์ ที่เขียนโดยเชคอะห์มัด ซอและห์ อัชชามี รอฮิมะฮุลลอฮ์ และหะดีษที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ เป็นเรื่องของ การให้ของขวัญแก่บุตรหลาน รายงานจากท่านนุมานบินบาชีร รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า พ่อของฉันได้พาฉันไปพบท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และกล่าวว่า แท้จริงฉันได้ยกทาสคนหนึ่งให้ลูกชายคนนี้ของฉัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงถามว่า ลูกทุกคนของท่าน ได้รับเช่นเดียวกันหรือไม่ พ่อของฉันตอบว่า ไม่ครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จึงกล่าวว่า ดังนั้น จงนำทาส ที่ท่านให้แก่ลูกคนนี้นั้นคืนกลับไปเสียเถิด บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม จากความหมายของหะดีษบทนี้ได้บ่งบอกถึงบัญญัติของอิสลาม ว่าเป็นบทบัญญัติที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความยุติธรรม และความเมตตา และในบทบัญญัติของอิสลามนั้น ก็ได้เน้นถึงความยุติธรรมในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องในครอบครัว รวมทั้งความเมตตาและการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมต่อบุตรหลานถือเป็นคุณลักษณะสำคัญของบรรดามุสลิมผู้ศรัทธาทั้งหลาย และจากตัวอย่างของความยุติธรรมที่ถูกกล่าวไว้ในหะดีษบทนี้คือ การปฏิบัติที่เท่าเทียมกันระหว่างลูกๆของบุคคลหนึ่ง ในเรื่องของการให้ของขวัญหรือทรัพย์สินแก่ลูกๆของเขา พอหากมีการให้ของขวัญแก่ลูกคนหนึ่ง ลูกคนอื่นก็ต้องได้รับในจำนวนหรือคุณค่าที่ใกล้เคียงกันด้วย เพื่อหลีกเลี่ยงความอิจฉา และความบาดหมางที่จะเกิดขึ้นในจิตใจของลูกๆของเขา ซึ่งในหะดีษบทนี้ ท่านนุอ์มานบินบาชีรได้เล่าถึงเหตุการณ์ครั้งหนึ่งว่า เมื่อพ่อของเขา ได้มอบของขวัญให้แก่เขา ซึ่งเป็นลูกชาย โดยไม่แบ่งให้ลูกคนอื่นๆและพ่อของเขาได้พาเขามาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพื่อให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น เป็นพยานในของขวัญที่เขาได้มอบให้แก่ลูกของเขา ซึ่งการกระทำของพ่อแสดงถึงความตั้งใจที่ดีแต่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้น กลับได้กล่าวเตือนว่า ไม่ควร ให้ของขวัญแค่เฉพาะลูกคนเดียว โดยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามขึ้นว่า ท่านได้ให้ลูกทุกคน เหมือนที่ให้ลูกคนนี้หรือไม่ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถามเพื่อยืนยันถึงความยุติธรรม ในการปฏิบัติต่อลูกๆของเขา แต่เขากลับตอบว่าไม่ครับ ซึ่งหมายความว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติต่อลูกๆของเขาอย่างเท่าเทียมกัน ในเรื่องของการให้ของขวัญแก่ลูกๆของเขา คำตอบนี้แสดงให้เห็นถึงการเลือกปฏิบัติซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวได้ ดังนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า ฉันจะไม่เป็นพยานให้กับท่านในเรื่องนี้ แสดงให้เห็นว่า ท่านปฏิเสธที่จะสนับสนุนการกระทำที่ไม่ยุติธรรม เพราะเป็นการฝ่าฝืนหลักการศาสนาอิสลาม และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงถามเขาว่า ท่านไม่อยากให้ลูกทุกคน ปฏิบัติดีกับท่านอย่างเท่าเทียมกันกระนั้นหรือ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตั้งคำถาม เพื่อที่จะเตือนให้ผู้เป็นพ่อนั้นคิดถึงผลกระทบที่จะตามมา หากลูกๆของเขาได้รับการปฏิบัติที่ไม่เท่าเทียมกัน ดังนั้นถ้าหากคนที่เป็นพ่อไม่ต้องการให้เกิดสิ่งที่จะทำให้เกิดปัญหาหลังจากนี้ ก็จงอย่าทำสิ่งที่ไม่เท่าเทียมกัน ระหว่างลูกๆของเขา เป็นการแนะนำอย่างชัดเจนว่าการปฏิบัติต่อลูกทุกคนอย่างเสมอภาคกันนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับคนเป็นพ่อ จากหะดีษบทนี้ได้พูดถึงการกระทำที่ทำให้เราทุกคนได้เห็นว่า ความสำคัญอีกประการหนึ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปฏิบัติไว้คือ การเป็นพยานให้แก่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง จะต้องตั้งอยู่บนความถูกต้อง และความยุติธรรมเท่านั้น และท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ปฏิเสธการสนับสนุนสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แม้จะเป็นเรื่องภายในครอบครัวก็ตาม เพราะการปฏิบัติต่อลูกหลานอย่างยุติธรรม จะส่งผลให้เกิดความรัก ความสามัคคี และความเคารพซึ่งกันและกันในครอบครัว และได้มีรายงานจากหะดีษอีกบทหนึ่งที่มายืนยันถึงเรื่องราวของหะดีษข้างต้นอีกด้วยว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า จงปฏิบัติต่อบุตรหลานของพวกท่านอย่างยุติธรรม จงปฏิบัติต่อบุตรหลานของพวกท่านอย่างยุติธรรม บันทึกโดยอบูดาวุดและนะซาอี เป็นการเน้นย้ำว่าจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้นำครอบครัวทุกคนที่จะต้องปฏิบัติอย่างยุติธรรมต่อผู้ที่อยู่ภายใต้การดูแลของเขา เพราะผู้ที่เป็นพ่อ คือผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบดูแลครอบครัวของเขา และความยุติธรรมนั้นคือหลักการสำคัญที่ผู้นำครอบครัวต้องปฏิบัติต่อภรรยาและลูกๆของเขา เพื่อที่จะป้องกันและขจัดความขัดแย้งที่จะเกิดขึ้นในครอบครัวของเขาในภายภาคหน้า ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความเมตตาให้เราท่านทั้งหลายได้เข้าใจในหลักการคำสอนของอิสลาม เพื่อที่เรานั้นจะได้เป็นหนึ่ง ในบรรดาผู้ศรัทธาที่ประสบความสำเร็จในวันอาคิเราะห์ ร็อบบิซิดนาอิลมันวะรซุกนาฟะฮมันอัลลอฮุมะฟักกินาฟิดดีนวะอัลลิมนัตตะวีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์